ปั๊มแรงปั๊มแรง ฟาร์มฟาร์มฟาร์มค่อยๆฟาร์ม เอ้ยให้มันยิงกันปะ
เฮ้ยมันไวยังวะ เฮ้ยมีบิ๊กฟูดเล่นแล้วยัน
เฮ้ย โคตรโหดอะ เพื่ออะไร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  เพื่ออะไรเพื่ออะไรฟาร์มก่อนสิครับ เฮ้ยโคตรเดือดว่ะ ทำไมเดือดจังวะ ไปทางไหนวะ จัง เราต้องไปหาฟาร์มนะ
เฮ้ยยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย ปืน
นี่มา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 
สโคปอะไรยังไม่มีเลย
มามามานี่มานี่ เจอผมนี่ ตามมาตามมา mark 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 เหลือง mark เหลือง mark เหลือง ถอยก่อนถอยก่อนถอยมาถอยมา มา ขึ้นจังยากจังเลย
โอ้มีตัวมีตัว
Enemies ahead!
มาดิ กลับมาดิครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังไม่พร้อม
ไปไปไหน
จอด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 เทียบท่าไว้ก่อนจอดเทียบท่าไว้ก่อน อย่าเพิ่งขับไป
โอ้เพื่อนโดนแล้วอ่ะ มา ขึ้นรถมา
อย่าเพิ่งขับไป
ไปเอาเหรอ โอเค เพื่อนโดนแล้วว่ะ
ใจเย็นใจเย็นผมยังไม่ได้ปืนเลยนี่จะไปโดนอะไรกับมันจะไปตายฟรีอ่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ผมเห็นเพื่อนตายแล้วผม ไม่ได้นะผมของขึ้นเนี่ย
เราขับบิ๊กฟูดไปคนละคันเลยนะอาจารย์
แน่นอนอยู่แล้วอาจารย์ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เอาบิ๊กฟูดมาไอเซลฟี่ก่อนดิ เอาบิ๊กฟูดมาเซลฟี่ก่อนเดี๋ยวดิ เพื่อนเอาบิ๊กฟูดมาให้เพื่อนมาจอดเซลฟี่ก่อน คนละคันเลยยืนหน้ารถคนละคันเลย ลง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  นี่
เออ
เจ้าของบิ๊กฟูดครับหันหน้าหันหน้า หน้ามาหันหน้ามาอาจารย์ หันหน้ามา
มาดิอาจารย์หันมากับผมดิ
ก็ผมหันแล้วนี่
สองคันเนี่ย เอาหันไปข้างนอกเหรอ
อาจารย์ก็ยืนรถบิ๊กฟุตอาจารย์ดิ ไปยืนบิ๊กฟุตอาจารย์แล้วหันมาหาผมเนี่ยหันมาหาผมเนี่ย
นี่ไง อ่า
ไปอยู่ใกล้ล้ออย่างใกล้ล้อบิ๊กฟุตเนี่ย นี่อาจารย์มายืนอยู่ตรงนี้
เอาเอาเอา
อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็หันไปนี้หันมาอย่างนี้
เอา
ปุ๊บผมก็จะหันเงี้ยปุ๊บเห็นดิ
แล้วมันเห็นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เห็นเนี่ย
อยู่ในกล้องนี่เนี่ย
เอา
เอา
เอาหายแล้ว
มัวแต่เซลฟี่กู
จ้ะ
เร็วอาจารย์หนีหนีดิหนี
เฮ้ย
เพื่อ <laughs> เพื่อ <laughs> เจ้าของบิ๊กฟูดเนาะ
เต็มที่เลยเบอร์สามไหม
โอ้-11เลยจาน เอาไหมเอาไหม
เออ
ออก
-11 อะไรผม -14นี่
ได้แล้วผมได้ฉากแล้วผม ได้ฉากเอามาทำไอ้นี่ละ ผมได้ฉากเอามาทำไอ้นี่ละ